พ่อขาสวัสดีค่ะ โกริสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปอีกแล้วนะคะ ไปหาหมอเหมือนเดิมค่ะ หมอนัดค่ะ คุณพ่อสู้ๆนะคะ วันนี้เราไม่ต้องแวะปั๊มไงพ่อ ใช่ไหม เออเราแวะอีกไหมพ่อ แวะปั๊มอีกไหมฮะ แวะปั๊มอีกไหมหรือว่าไปเลย ไปเลยใช่ไหม สู้ๆนะ เดี๋ยวฟอกเสร็จก็เดี๋ยวมาแวะปั๊มใหม่ พ่อไปตัดผมไหมคะวันเนี้ย ไปไหม ร้านด่วนน่ะ
วันนี้วันอังคาร
หึ
วันนี้วันอังคาร
เขาไม่ตัดผมเหรอ
ก็ไม่รู้แล้วแต่คนถือ
เอาเหรอ
พี่ไม่ถือหรอกวันไหนพี่ก็ตัดได้หมด
อืมพาพ่อ
แต่บางคนก็ถือ
พาพ่อไปตัดหน่อย พ่อผมยาว ไปตัดทั้งพ่อตาทั้งลูกเขยเลย ร้านที่เขาตัดเร็วๆอ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องโคมพันตุลากันค่ะ วันนี้ก็อากาศหนาวในช่วงเช้าหนาวหนาวพี่น้องที่ชัยภูมิมาหนาวหนาวหนาวมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็แดดร้อนออกมาแล้วแดดออก พอแดดออกก็น่าจะร้อนมากอีก อากาศแห้งแล้งค่ะ ดีที่รถไม่ติดค่ะ ถนนโล่งโปร่งสบายเลยค่ะ พี่น้องถนนซี่เลนค่ะ เข้าชัยภูมิค่ะสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube ก็สู้ๆนะคะ ไปให้ถึงฝันไปให้ถึงเป้าหมายค่ะ ถ้าเรามีความเพียรพยายามเราก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค สู้ๆค่ะ หากใครที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังก็ให้ลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ล้มแล้วรีบลุกค่ะพี่น้องอย่าล้ม อย่าล้มนาน อย่าล้มนาน จะเสียเวลาค่ะ ลุกขึ้นมาตั้งสติ มุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนางาน วางแผนในการดำเนินงานใหม่ให้สำเร็จตามเป้าหมายค่ะ ขึ้นอยู่กับใจค่ะ งานจะเสร็จหรือไม่เสร็จขึ้นอยู่กับใจเรา แล้วก็อย่าลืมในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริต จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการงาน ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี นะคะ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่าง เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ครูพันรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ